อากาศหนาวมากเลย เนี่ย ตื่นก็เลยตื่นสายก็เลยชวนพ่อบ้านว่าเรากินอาหาร เพื่อสุขภาพที่มีอยู่ในบ้านค่ะ ก็จะเริ่มด้วยอาหารคาวของเรานะคะ
อันนี้เต้าหู้ทอดเนาะ
ก็จะเป็นเต้าหู้ ทอดค่ะ
น้ำจิ้มต้องหยอดตรงกลางนี่เนาะ
น้ำจิ้มอันนี้เป็นรสชาติไม่เข้มข้นนะ
นี่ต้องใส่
ห่อด้วยเนี่ยค่ะกะหล่ำนึ่ง
ห่อด้วยกะหล่ำนึ่ง
ค่ะแล้วก็มีผักกาดดองที่ดองเองแก้เลี่ยนแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วที่สตรอเบอรี่นี่ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะลองชิมดูสิ
โอ้โห อันนี้แก้เลี่ยน โอ้เนี่ยนะฮะขนาดอย่างง่ายเนี่ยก็
ใช่ ใช้ได้ไหม มัน
คำมันใหญ่
การกินมันก็ต้อง
กินตามมาแล้วกัน
การกินก็ต้อง ให้มันรู้สึกว่า ไม่ได้ทำกับข้าวก็เลยจะทำง่ายเกินไปก็กลัวเขาบอกว่าเรา ง่ายเกินไปไหมแต่จริงๆแล้วของที่บ้านมันมีอยู่ เมื่อวานนี้เขาอยากกินเต้าหู้ทอดเนี่ยค่ะเขาซื้อเต้าหู้มาเพื่อให้ทอด ก็เลยทำให้เขากินตอนเช้านี่เลย
เต้าหู้ทอดนี่ก็สุดยอดแล้วแทนข้าวได้เลยอันนี้ก็ผัก
ไม่มีแป้งนะคะวันนี้ไม่มีแป้ง
ก็ ครบแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
ผักกาดดองเป็นไงลองชิมผักกาดดองผักกาดดองดองเองเนี่ยเป็นยังไงรสชาติเอาคอมเมนต์จริงๆเลยนะเพราะว่า เพิ่งทำเสร็จเพิ่งออกมา จะได้ปรับปรุง เป็นยังไง
กรอบดี
กรอบดีใช่ไหมเปรี้ยวยัง
ไม่ได้ แบบ
เปรี้ยวแล้วเนาะ ทีนี้มา
อะไรอย่าง
ชิมอาหารคาวอันนี้ถือว่าเป็นอาหารคาวนะคะทีนี้อาหารหวานนะคะ
มีลูกสตรอเบอรี่ด้วย
สตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่เข้าไป เราจะมีผักผลไม้เนาะเห็ดชิมยังคะเห็ดนึ่ง มีเห็ดนึ่งด้วยนะ
ทำแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมเห็ดนึ่งอร่อยไหม
โอ้เห็ดนึ่งยังเลย
จ้าเห็ดนึ่งนี่ไงเห็ดนึ่ง
เห็ดนึ่งต้องกินกับน้ำจิ้มสามรสเนี่ยถึงจะอร่อย
เนี่ยค่ะใช่น้ำจิ้มมันมีทั้งสองแบบเลยนะคะ
จิ้มสามรสเนี่ย โอ้กินเยอะ
ชอบถ้ามันบอกว่าอุ้ยแทนอาหาร คาวไม่ได้ก็เอาเป็นยังไง
มื้อเช้านี้ไม่ต้องคาร์โบไฮเดรตละ
อ๋อโอเค
แค่นี้ก็เลย
ทีนี้ มาชิมอันนี้คือกล้วยราดน้ำผึ้งแล้วก็งาป่นนะคะแม่ฮ่องสอนงาป่นเยอะมากกล้วยเยอะมาก
น้ำผึ้งร้อยป่า
น้ำผึ้งลอยป่า
สมุนไพรแม่ฮ่องสอนนี่
แต่งด้วยสตรอเบอรี่ให้มันดูสวยงามนะคะ
ถ้าใครมากินน้ำผึ้งแม่ฮ่องสอนนี่มันถือว่าคุณค่าทางอาหารเยอะเกสรนานาชนิด ไม่ใช่ผึ้งเลี้ยงกินเกสรลิ้นจี่เกสรลำไยไม่ใช่ อันนี้ของป่านี่โอ้โหเกสรดอกไม้ หลากหลายชนิดนะครับก็จะมีประโยชน์มาก
ที่บ้านเราเดี๋ยวจะพาไปดูรังน้ำผึ้ง
นะ
เดี๋ยวจะไปเก็บภาพ
โอ้ที่บ้านนี่โอ้โห ทีแรกกำลังประมาณสักฝ่ามือเดี๋ยวนี้รังเป็นเมตรแล้วเขาบอกเดือนหน้านี่น้ำผึ้งเต็ม
มองกล้องหน่อยจ้ะมองกล้องหน่อยนะ
รัง
เอาลอง
งาดำนะครับคุณค่าทางอาหารแล้วก็
งาดำ งาดำนี่หมอเขียว
โภชนาการแล้วก็รักษาเป็นยาด้วย
บอกว่างาดำให้กินหน้าหนาว ถ้ากินหน้าร้อนแล้วมันจะชาเฮ้ยเราบางทีเราก็กินหมดเลยกิน
มันเป็นสมุนไพร ชนิดเรียกว่าร้อนอ่ะสมุนไพรร้อน
มีอะโวคาโดด้วยนะคะ อ้าวแล้วสตรอเบอรี่
อันนี้ เขาบอก1080นะอันนี้
เดี๋ยว ใช่1,080มันจะลูกไม่โตค่ะแต่มันจะหวาน
1,080 แต่บางถ้าเขาคัดเขามีโตอยู่อันนี้เขาก็คลามานะครับ
อืม
อยู่แม่ฮ่องสอนสตรอเบอรี่เยอะมากอร่อย
ค่ะ ได้เปรียบตรงนี้นะคะบรรยากาศมันเหมือนไม่แปลกใจเลยว่าต่างประเทศทำไมเขากินง่ายๆเพราะขี้เกียจลุกขึ้นมาทำค่ะมัน
ครับ หนาว
หนาวมันหนาว เดี๋ยวให้คุณประหยัดเขาทานอาหารเช้าไปจะไปพาไปเก็บไอ้
กินนะ
รวงผึ้งรังผึ้งให้ดูเนาะ ตื่นมาก็สายแล้ว อากาศยังหนาวอยู่ฮะ รอบบ้านนะคะหน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะเข้ามาในบ้านแล้วก็จะมาเจอต้นอะโวคาโด อะโวคาโดดู รังผึ้งเนี่ยค่ะ โอ้โหโตมากเลย โตมากเลย มันอยู่ ต้นอะโวคาโดอะโวคาโดเรายังไม่ออกลูกนะคะ จะให้ดูชัดๆเลยดูสิเนี่ย โอ้ดูเนี่ยเขาบอกว่าเดือนมีนา ค่อยจะเก็บน้ำได้ ค่ะเก็บภาพหน้าบ้านนะคะ เช้านี้หน้าบ้าน พ่อบ้านกวาดใบไม้ใบหญ้า แม่บ้านก็เตรียมอาหาร อีกสักหน่อยเขาก็ออกไปแล้วค่ะเราก็เป็นแจ๋ว วันนี้เก็บภาพ ตอนเช้าอาหารเช้าแบบง่ายๆมาฝากนะคะ